สวัสดีครับผมวิทย์จากบริษัท สกายวอล์คเกอร์ พูลครับวันนี้จะมาเปลี่ยนปั๊มโรงเรียนแครายเกษตรพันธุ์ เปลี่ยนทีนี้ก็เป็นจากปั๊มเดิมเป็นของ Aston Alaska ครับซีรีส์ Alaska เปลี่ยนใหม่เป็น Emaux Sb สิบห้า ครับ ตัวคนเดียวเหมือนเดิมครับวันนี้ลูกน้องลูกน้องไม่อยู่แล้ว ผมจะบอกอ่าจะตั้งกล้องนิดนึง สำหรับการติดตั้งปั๊มนะครับเพื่อนๆผมจะบอกเทคนิคให้ เคล็ดลับความสำเร็จที่ง่ายที่สุด คือปั๊มรุ่นนี้มันจะมีอะแดปเตอร์มาใช่ไหม อะแดปเตอร์ตัวเนี้ย นั่งลงก็ได้อะแดปเตอร์ตัวเนี้ยถ้าคุณทากาวมาจากบ้านมันจะทำให้งานของคุณเสร็จเร็วมากถ้าคุณมาทากาวที่หน้างานคุณจะต้องรอถึงชั่วโมงเพื่อจะลองปั๊มนะครับ โอเคนี่ก็มาตัดกัน ชุบก่อนจะตัดปั๊มเราต้องบล็อกวาล์วข้างหน้าให้หมดนะครับ โหวาล์วแข็งจัด ทีนี้เรื่องการตัดท่อเรื่องการดีลงานเราจะต้องคุยกันให้จบว่าเราควรจะเปลี่ยนแค่ไหน ถ้าเอาง่ายก็เปลี่ยนข้องอหมดเลยเราก็คิดราคามาตั้งแต่แรกเรื่องมันก็จะจบง่าย อย่ามาคิดราคากันทีหลังครับวุ่นวาย ระบายน้ำออกให้หมดนะครับ วาล์วสภาพนี้มันปิดไม่อยู่ก็ไม่แปลกแล้วครับ โอเคครับหลังจากตัดท่อขาดแล้วมองเห็นกันไหม โอเค ตัดท่อขาดแล้วก็ยกปั๊มออกไปทั้งชุดแบบนี้นะครับง่ายๆ ชั่ว หลังจากนั้นเราก็มาปอกท่อปาดแล้วก็เป่าลมร้อนออก ระยะมันค่อนข้างติดกันเลยนะครับ นั้นก็เป่าลมร้อนให้ความร้อนกับมัน สาเหตุที่เราต้องเป่าก่อนเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ท่อข้างในมันแตกนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำให้ข้างนอกมันอ่อน หลักการง่ายๆครับส่วนไหนอ่อนส่วนนั้นจะต้องเสียหายก่อนเสมอ ดังนั้นก็ล็อกให้แน่น พยายามอย่าให้มัน ขยับนะครับ เห็นไหมถ้าเกิดเราให้ความร้อนที่เหมาะสมมันก็จะออกง่าย ทิศทางการตอกสำคัญนะครับเราต้องรู้ว่าตอกแล้วมันจะต้องกระทบกับส่วนไหนบ้าง ไม่ใช่ว่าตะบี้ตะบันตอกนะครับ โอเคเห็นไหมครับสวยงาม เรียบง่าย อ่ะนี่ก็มาปอกส่วนที่สอง พอมันเสร็จมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เห็นไหมครับ ประมาณนี้ ก็ไปตัดต่อแล้วกันนะ ปอกส่วนที่สอง โอเคแล้วก็มาทำความสะอาดท่อ ปวดหลัง เอา มือบาดซะงั้น โอเค จากนั้นก็ยกปั๊มเข้ามาใส่ครับ ระยะท่อสำคัญนะครับเราต้องจำจากตัวเดิมเอาไว้เสมอ เพราะว่าถ้าพลาดมามันระยะมันค่อนข้างจำกัดเพราะฉะนั้นท่อคุณจำไว้เลยข้องอมันอาจเข้าได้ห้าเซน เพราะฉะนั้นอะแดปเตอร์จุดที่คุณเขียนเนี่ยมันก็ต้องห้าเซนแต่ทีเนี้ยปัญหาก็คืออะแดปเตอร์มันจะยาวกว่า มันจะยาวกว่าข้อต่อเพราะฉะนั้นระยะมันจะต้องถูกถอยลงมาอีกแต่คุณก็ต้องตัดห้าเซนเหมือนเดิมนะครับ เอาเขียนมาตัดกัน อืมลืมเทปพันเกลียวเอาอยู่นี่ โอเค นี่ก็พันเทปพันเกลียวก่อนนะครับ พันเกลียวอันนี้เราพันเกลียวไม่ใช่พันเพื่อให้มันไม่รั่วนะครับพันเกลียวเพื่อไม่ให้มันคลายตัวเพราะมันมีโอลิงอยู่ อะไรก็ตามถ้ามีโอลิงอยู่มันต้องอยู่ด้วยโอลิงครับการหมุนอย่าใช้เครื่องมืออย่างอื่นนอกจากมือ แค่ตึงแรงก็พอครับ เพราะถ้ามันรั่วต่อให้บิดให้แตกมันก็รั่วครับ ถ้าอยู่เราแค่บี้โอลิงให้แบนมันก็อยู่แล้วครับ นะครับ ดูง่ายใช่ไหมครับ ลูกน้องผมทำอย่างนี้ วันหนึ่งก็ไม่เสร็จ แต่เวลาผมทำนี่ดูง่ายใช่ไหม เห็นไหมครับอย่างที่ผมบอกเอาแค่ตึงแรง ข้อต่อชนข้อต่อพอ ส่วนระยะที่ผมบอกเมื่อกี้ระยะที่เหมาะสมนะครับก็คือข้องอมันจะอัดได้ห้าเซน สาเหตุที่ต้องตัดข้องอสองข้างเพราะปั๊มแต่ละรุ่นความสูงต่ำมันจะไม่เท่ากันเห็นไหมส่วนที่ยากที่สุดคือส่วนนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันต้องอัดก่อนเราต้องหาระยะให้ได้ เอาระยะใกล้เคียงให้ได้แล้วก็บวกด้วยห้าเซน สาระสำคัญอีกอย่างหนึ่งท่อตัวนี้ก็ต้องให้ได้ระยะข้อต่อให้พอดีไม่งั้นถ้ามันชนกันมันก็จะใช้ไม่ได้นะครับ ก็วัดปาก เท่าไหร่หกเซนก็บวกด้วยสิบก็เป็นสิบหก ปวดหลัง ช่างสภาพก็ไม่ค่อยไหวแล้ว หลังก็เดี้ยง ชัวมีเส้นนะครับอัดเข้าให้เท่าเส้นห้าเซนก็พอ เลือกอัดทีละส่วน แต่ผมปวดหลังชิบเป้ง เวลาทำคลิปเกี่ยวกับงานให้ดูเพื่อนๆดูด้วยนะครับ นะผมเห็นดูแต่คลิปการพนันผมตลอดเลยนะ ทำคลิปงานให้ดูทีไรน่าน้อยใจชิบเป้งแทบไม่ดู อ่ะทีนี้สามส่วนนี้เราอาจพร้อมกันได้เพราะท่อตัวนี้มันโยกได้เวลาเราจะทำอะไรเราพยายามนึกถึงภาพที่มันมันจะติดอะไรบ้างไม่ใช่อยากจะอัดส่วนไหนก็อัดนะครับ โอเคทำให้ดู ถ้าเราวางแผนดีๆแล้วเราทำมันก็จะง่ายครับ เริ่มจากยกตัวนี้ตัดเข้าไป เฟิร์ฟหาระยะใกล้เคียงดันตัวนี้เข้า ห้าเซนดันตัวนี้ให้สุด เห็นไหม ง่ายจะตาย ชีวิตมีอะไรง่ายกว่านี้ เห็นไหมจบส่วนหน้าครับ ส่วนหลังขอพักก่อนแล้วกัน อ่าครับหลังจากที่ติดตั้งส่วนหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ถอดชั้นหลังออกมา พันเทปพันเกลียวเหมือนเดิม อ่าเทปพันเกลียวนะครับเวลาพันอ่ะเราจะต้องจับอย่างนี้นะครับ หันหน้าออก ออกไปนอกตัวช่างหลายคนนะพันเทปพันเกลียวผิดแต่ผมก็ไม่เข้าใจทำไมทำผิดวะ ต้องพันไปตามเกลียวนะครับ หลังจากนั้นก็พันอย่างที่ผมบอกเอาแค่ตึงมือใช้แรงคนห้ามใช้เครื่องมืออย่างอื่นเด็ดขาด ดูให้ดีเห็นไหม อ๋อเกียร์ตัวนี้ พอมันอยู่ด้วยโอลิงเราหมุนแค่ข้อต่อชนข้อต่อใช้ได้เลยครับเทปเกลียวก็มีเพื่อคลายตัวอย่างที่เรียนไว้ข้างต้น นะครับ ทีนี้ระยะตัวนี้เราจะรู้ได้ยังไงเราก็ต้องใช้ข้อต่อสองตัว สวมเอาไว้ แล้วก็ดูให้มันตรงกัน ครับหลังจากนั้นก็วัดตรงกลาง นะครับ นะครับวัดปากข้อต่อชนข้อต่อ ปึ๊บเก้าเซนบวกห้าไอ้บวกสิบครับก็จะเป็นสิบเก้าเซน ก็ตัดมาอย่างนี้สิบเก้าเซนวัดห้าเซนไว้สองข้างเพื่อเราจะได้รู้ว่าอัดกาวเข้าเท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นก็มาทากาวทาทีละข้อครับ อย่าทาทีเดียวพร้อมกันหมดมันจะทำให้คุณ อ่า ลนลานเวลาทำงาน นะครับ พยายามทาข้อต่อสองส่วนก่อนเสมอนะครับ สาเหตุที่ต้องทาข้อต่อสองส่วนเพราะว่าคุณจะได้เอามาสวมใส่แล้วคุณจะได้หาระยะเข้ากัน และมันจะได้ไม่เพี้ยน เห็นไหมครับ ของ เห็นไหมครับ ระยะสองอันเข้าไปมันก็จะเข้าเท่าเส้นพอดีเราก็ไม่ต้องมากะว่ามันเข้าได้เท่าไหร่เพราะมันมีเส้นอยู่ นะครับ ง่ายดีใช่ไหม อ่ะหลังจากนั้นรอกาวเซตตัวแป๊บหนึ่ง ต่อขึ้นมาครับ ทีนี้ก็อัดกาวพร้อมกัน ทากาวทาให้ทั่วนะครับไม่ต้องเยอะเอาแค่ทั่วและต้องทาสองฝั่งเสมอ ครับจากนั้นก็อัดพร้อมกันใจเย็นๆครับมีเวลา ไม่ต้องลนลาน ค้อนตอกเท่าที่จำเป็นถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องถือค้อนขึ้นมานะครับ เรียบร้อยครับ ง่ายใช่ไหม เอาละครับก็เรียบร้อยแล้วมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับต่อท่อเสร็จหมดแล้ว ทีนี้ก็รอกาวเซตตัว จริงๆเราใช้มันเป็นกาวรับแรงดันนะครับกาวที่ใช้กับวงการสระว่ายน้ำรับแรงดันสูงก็เป็นกาวยี่ห้อ เอส ซี จี ชนิดเข้มข้น ไอเนี่ยเราจะลองเครื่องได้ภายในยี่สิบนาทีเราจะลองเครื่องได้เลย นะครับ เอาจริงๆอ่ะห้านาทีมันก็ลองได้แล้วแหละแต่เพื่อความชัวร์ยี่สิบนาทีดีสุดนะครับ นี่ผมจะพาไป มาดู อ่าอันนี้คือปั๊มที่ติดตั้งแทนนะครับเสร็จไปแล้ว เป็นปั๊ม Emaux เอส บี ยี่สิบ เอส บี สิบห้า สติ เนี่ยครับการติดตั้งถ้าเราวางแผนมาดีทุกอย่างก็จะง่าย เห็นไหมครับ สวยงาม ตามแผนเป๊ะ ทั้งหมดผมใช้เวลาไปทั้งสิ้น สิบแปด นาทีครับ ในการติดตั้งปั๊มตัวนี้ สิบแปด นาที เจ๋งใช่ไหม อ่ะทีนี้ผมจะลองเครื่องให้ดูนะครับ การลองเครื่องอย่างแรกเราจะต้องให้มีน้ำในตะกร้าก่อนนะครับ กรอกน้ำให้เต็มตะกร้า โอเคครับ กรอกน้ำเต็มตะกร้าแล้วนะครับ ทีนี้ ก็ดูตะกร้าของปั๊มอีมุกมันจะมีแง่งสองแง่งเวลาเราใส่เข้าไปต้องใส่ให้ถูกต้องแล้วครับ มันจะมีรูน้ำตรงนี้ ทีนี้เราก็ดู O-ring ทำความสะอาด O-ring นิดหน่อย ทำความสะอาด O-ring การทำความสะอาด O-ring หรือบ่ารับทั้งหมดเนี่ยมันดูเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ แต่มันทำให้เกิดความเสียหายใหญ่หลวงได้ ถ้าน้ำรั่วนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ เข็มขัดล็อกเข้าไป ล็อกด้วยมือครับ แต่ของ Emaux เขาจะมีมีที่หมุนให้ แต่เราไม่ต้องใช้หรอกครับล็อกด้วยมือ อ่ะ จากนั้นเราจะมาลองเครื่องกัน สตาร์ทปั๊มกันครับ เราก็รอดูนะครับ จนกว่าน้ำจะมาเต็มตะกร้า ถ้าเราไล่อากาศสักพักหนึ่งน้ำก็จะเต็มตะกร้า อ่าเห็นไหมครับ อากาศเริ่มหายไปแล้ว จะหมดแล้ว อ่า เห็นไหม โอเค ทีนี้เราก็มาตรวจสอบรอยต่อต่างๆที่เราทำว่ามีส่วนไหนรั่วไหม ถ้าไม่มีก็ถือว่าจบงานครับ ทีนี้ก็ไปดูที่ตัวสระกัน อันนี้เป็นโรงเรียนแครายเกษตรพันธ์นะครับ อยู่กระทุ่มแบน เป็นสระไม่ใหญ่ครับ น่าจะ ยี่สิบคูณสี่เมตรได้ เป็นสระระบบ skimmer ยังใช้ คลอรีนในการฆ่าเชื้ออยู่ครับเห็นไหมครับ น้ำก็จะออกมาท่อจ่าย ท่อ inlet ดูจากปากปล่อง skimmer ดูจากอ่า membrane สองจุด สวยงามครับ เป็นไง งานง่ายๆครับ เรื่องสระว่ายน้ำเป็นเรื่องง่ายๆครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบริษัท สกายวอล์คเกอร์เอาไว้นะครับ ผมวิทย์สกายวอล์คเกอร์ มีสองช่องครับ มีช่องวิทย์สกายวอล์คเกอร์คุยเรื่องการพนัน ให้คนเลิกการพนัน แล้วก็ช่องวิทย์ทำเงินเอาไว้ สำหรับเป็นช่องทำงาน ให้เพื่อนๆได้มี ความรู้ได้มีวิธีแก้ไขปั๊มสระว่ายน้ำหรือวิธีเบื้องต้นในการตรวจสอบนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม บ๊ายบาย